สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี วันที่ 28 กันยายนค่ะพ.ศ. 2566 ค่ะทุกท่านค่ะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งงัวงามชมงัวงามค่ะ สาวน้อยราคาเกษตรกรจับต้องเลยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เด็ดเด็ดแดงแดงเข้มเข้มค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ พิกัดของเฮาสิอยู่บ้านโคกสูง ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ สาวน้อยแดงแดงเข้มเข้มงามงามค่ะวัย7 เดือนค่ะทุกท่านค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โครงสร้างมาดีเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เป็นลูกสาวของอเมริกา 779 ค่ะทุกท่านค่ะ เอกสารใบหลอดครบนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ เบิ่งถ่ายค่ะ พี่น้องถ่ายนะนะค่ะกามขาใหญ่ๆค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เงาหางค่ะพี่น้องสะอ่อนเงาหางค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ เงาหางใหญ่บักคักเลยค่ะ เชื่องเชื่องนะคะ ตัวนี้เชื่องมากเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ รับประกันเลยค่ะ ความงามความเชื่องนะคะเนี่ยค่ะ ลึงสะดือรากยาวเลยนะคะ ถ่าย125ค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ หัวโล้นทำเขาหายเรียบร้อยแล้วค่ะบ่มีตำหนิตำน้อยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เบิ่งต่างข้อย่อยๆยับยับเลยค่ะเนี่ยค่ะ แดงบ่มีด่างนะคะเนี่ยค่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นนะคะน่ารักค่ะเชื่องนะคะ พี่น้องคะรับประกันเลยค่ะ เชื่องแน่นอน100%ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ กีบเท้าหน้าสวยนะคะ กีบเท้าหลังก็สวยค่ะบ่มีตำหนิเนาะรับประกันให้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักจิ้มลิ้มค่ะเม็ดสีแดงเข้มๆค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเป็นแต่เอาไปเลี้ยงไปเกียร์ค่ะ ผู้ใดกำลังมองหาสาวน้อยไปพัฒนานะคะ ราคาประหยัดค่ะราคาเกษตรกรเลยค่ะ มื้อนี้ดวงใจเปิดราคาให้ เอาใจคนงบหน่อยค่ะ เปิดไว้ที่37,000 บาทนะคะ 37,000 บาทค่ะพี่น้องคะคุ้มๆไปเลยนะคะ ส่งฟรีให้200 กิโลค่ะ ต่อรองก็ได้นะคะ ราคานี้ค่ะ นี่ราคารับประกันความงามนะคะ พันธุกรรมดีๆค่ะ คัดเลือกมาไว้ให้แล้วค่ะพี่น้องคะเป็นแต่เอาไปเลี้ยงค่ะสาวน้อยนะคะ พี่น้องผู้ใดกำลังมองหาค่ะ เม็ดสีแดงโบดนะคะ พี่น้องคะเนี่ยค่ะ โล้นทำเขาหายเรียบร้อยแล้วนะคะเบิ่งลึงสะดือเป็นสะอ่อนค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ ลึงงามค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ 37,000พ่อเอาค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ อนาคตไปไกลแน่นอนเนาะเอามาเบิ่งถ่ายเพิ่นค่ะพี่น้อง ถ่ายงามแห้งจ้ะเนี่ยเงาหางใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ บ่มีตำหนิเลยนะคะ รับประกันให้ค่ะซี่โครงนะคะ คอแข้งคอขาค่ะ หางดอกหนาแด่นกับบ่มีค่ะพี่น้องอยู่นี่คัดเกรดให้ดีๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผู้ใดท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาสอบถามที่เบอร์ 0614375197 นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หรือ Facebook ดวงใจบัวงามค่ะ อีกเฟซหนึ่งค่ะ DCR Farm ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะทุกท่าน ผู้ใดสนใจโทรมาหรือว่าทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง งบหน่อยค่ะ ผู้ใดอยากได้แดงโบดหัวโลนไปเลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ พ่อเอาพ่อเลี้ยงค่ะ พ่อฟังค่ะ เชื่องพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ แดงเข้มๆเลยพี่น้อง ความแดงของเพิ่นถ่ายนะค่ะ ลึงสะดืองามๆจังซี่หายากอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไปต่อยอดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อนาคตอีกไกลแน่นอนค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ รับประกันให้เลยนะคะ สวยงามค่ะ เด็ดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รับประกันความงาม ความแดง ความเข้มให้ค่ะ บ่มีด่างเลยนะคะทุกท่าน นี่แหละค่ะ เห็นชัดๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งลึงสะดือเพิ่น เบิ่งนมค่ะ นมสี่หัว บ่มีติ่งมีเต้าค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นค่ะ หน้าตาสวยค่ะพี่น้อง หน้าตาสวยน่ารักค่ะ เชื่องนิสัยดีมากๆค่ะตัวนี้นะคะ รับประกันความเชื่องความงามให้ค่ะ นี่แหละค่ะ